สวัสดีครับตัวไฟล์ตัวอัปเกรดนะครับ หลังจากที่เราได้เมลไปแล้วนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดลงคอมได้เลยเนาะตัวนี้จะเป็น Microsoft Office ธรรมดานะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ธรรมดาเลยนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาทีนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ มันก็จะมาเก็บอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าดาวน์โหลดเนาะก็ให้นะครับดับเบิลคลิกมันขึ้นมาเลยนะครับ พอหลังจากที่เราดับเบิลคลิกมันขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวระบบก็จะทำการเปิดไฟล์เนาะทีนี้นะครับหลังจากที่มันเปิดไฟล์แล้วนะครับ มักจะนะครับใช้คำว่ามักจะแล้วกันนะครับ จะมี alert ขึ้นมานะครับแถบเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ให้เรากด enable editing ก่อนทุกครั้งนะครับ พอเรากด enable editing แล้วปุ๊บนะครับ แค่ครั้งแรกเนาะตอนที่เราทำการดาวน์โหลดครั้งแรกเนี่ยมันจะให้กด enable editing นะครับ แล้วก็เวลามันมี pop up ขึ้นมาให้เรากด end นะครับ ก็คือกด end ไปเลยเนาะเรียบร้อยครับ แค่นี้ครับตัวไฟล์ของเราก็จะพร้อมใช้งานแล้วเนาะสิ่งแรกที่อยากจะให้ทำนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตอนที่ได้ไฟล์ไปเนาะหน้าแรกที่จะเห็นคือหน้านี้นะครับ ไม่ใช่หน้าเมื่อกี้นะ พอดีเมื่อกี้พี่ทำ test ไว้นะครับ ก็ใส่ IP address ก่อนเลยเนาะการหา IP address เอามาจากไหนนะครับ ก็มาที่ตัวแว่นขยายนะครับ ไฟล์นี้นะครับจะสามารถใช้ได้แค่เครื่องเดียวเนาะเครื่องใดเครื่องหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ให้มาที่ตัวแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า IP นะครับ แล้วก็ address ครับ A D D R E S S นะครับ address เราพิมพ์คำว่า IP address เข้าไปนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ Ethernet นะครับ ให้เรากด Ethernet เลยเนาะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ Ethernet 3 นะครับ เนี่ยครับ ตัว driver version มันจะอยู่driver version จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ copy ตรงนี้ครับ คลุมแล้วก็ copy นะครับ แล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับ เครื่องของเราก็สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้สักประมาณเดือนหรือ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวระบบจะถามหารหัสปลดล็อกนะครับ ก็ติดต่อพี่มานะครับ เพราะเดี๋ยวตัวระบบเนี่ยมันจะ generate ตัว identify ให้นะครับ พอ generate เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็ให้ถ่ายรูปหน้านี้มานะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะทำการให้รหัสปลดล็อกไปนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีเนาะทีนี้หน้าตาต่างๆนะครับของตัวไฟล์เนี่ยส่วนการทำงานส่วนใหญ่จะเหมือนคล้ายๆเดิมนะครับ ก็จะมีลดทอนในส่วนที่ไม่ได้จำเป็นนะครับ ก็คือตอนนี้จะเป็นไฟล์สำหรับการเบิกจ่ายถูกไหมก็จะมีเฉพาะราคาก็คือราคาที่เราซื้อมานะครับ ก็จะไม่มีในส่วนของกำไรเกิดขึ้นเนาะแล้วก็สต็อกขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ยอดยกมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของหน้าอื่นๆนะครับ หน้า buy นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ หน้า add new นะครับ เพิ่มรายการสินค้าใหม่ก็คล้ายๆเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะหยอดเฉพาะราคาที่เป็นราคาต้นทุนเท่านั้นนะครับ ราคาขาย 1 ขาย 2 อะไรเนี้ยเราก็ไม่ต้องหยอดแล้วเนาะเพราะเราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้า edit data ก็เหมือนกันเนาะพอเรามีการสแกนเข้าไปแล้วปุ๊บ นะครับ ฟังก์ชันก็คล้ายๆเดิมครับ เพียงแต่ว่ามันตัดไอตัวบรรทัดที่ไม่จำเป็นออกเนาะก็จะเหลือแค่ราคาอันเดียว ก็คือราคาต้นทุนเท่านั้นเองนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในการ manage นะครับ manage ตัวสินค้าเนาะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างเยอะๆหน่อยเลยก็คือตัวหน้าขายนะครับ จะสังเกตว่าหน้าขายของพี่เนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยจาก V2 ธรรมดานะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่ตัวระบบต้องการก็คือให้ใส่ผู้ที่เบิกใช้เนาะจะใส่เป็นชื่อแผนกหรือว่าชื่อคนก็ได้นะครับ สมมติชื่อว่านงนุชนะครับนงนุชบุตรดีอ่ะ เนี่ยเราก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับว่านงนุชบุตรดีมาเบิกของนะครับ แล้วก็เบิกอะไรไป ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับที่ทำให้รองรับได้ทั้งการพิมพ์นะครับ พิมพ์รหัสสินค้าเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้วิธีการสแกนสินค้าเข้าไปก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็สามารถใส่จำนวนได้ด้วยนะครับ สมมุติเบิก 4 ชิ้นก็ไม่ต้องสแกน 4 ทีนะครับเราพิมพ์ 4 แล้วก็เท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสสินค้าเข้าไปแบบนี้ได้เลย นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นรายการสินค้าตัวนี้ 4 ชิ้นนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้ครับ วิธีการทำงานเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตตรงนี้อย่างหนึ่งนะครับ เลขที่เอกสารตัวนี้มันจะรันอัตโนมัตินะครับ มันก็จะรันของมันไปเรื่อยๆเนาะ เสร็จแล้วนะครับ พอเราใส่สมมุติว่ามีการเบิกแค่นี้ครับ3รายการ 6 ชิ้นเนาะ แล้วเราก็กด save นะครับ การกด save คือการเรียกใบเบิกขึ้นมานะครับ พอเรากด save ปุ๊บ นะครับ ตัวระบบก็จะเรียกใบเบิกขึ้นมานะครับ ใบเบิกจะมี 2 ท่อนเนาะ ท่อนบนเนี่ยจะเป็นตัวการเซ็นรับเซ็นส่งเอกสารนะครับ พอเซ็นเสร็จปุ๊บเราฉีกนะครับ แล้วท่อนล่างก็ให้เขาถือกลับไป pick สินค้านะครับ พอเขา pick สินค้าเสร็จก็เอาสินค้าไปส่งให้กับผู้เบิกเนาะ ผู้เบิกก็จะทำการรับสินค้าแล้วก็เซ็นรับเซ็นส่งการเอกสารนี้ก็จะเก็บไว้ที่คลังสินค้านะครับ จะได้มีเอกสาร2ส่วนไว้ยืนยันกันนะครับ ในมุมของบัญชี นะครับ เผื่อบางกรณีเนาะมันมีเอกสารหายนะครับ ที่ฝั่งของตรงเนี้ยมันจะไม่หายหรอกตัวเอกสารที่อยู่กับแอดมินที่เป็นคนทำใบเบิกเนี่ยมันจะอยู่ครบเนาะ แต่ส่วนใหญ่ที่หายเนี่ยคือเอกสารที่อยู่ที่ฝั่งคลังสินค้านะครับพอจ่ายกันเสร็จเซ็นกันเสร็จแล้วปุ๊บลืมเอาเข้าแฟ้มหายนะครับ ดังนั้นจะได้มีตัวนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานโอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่เราปริ้นเอกสารเสร็จแล้วปุ๊บตัวระบบก็จะทำการตัดสต็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยครับง่ายๆแบบนี้เนาะ อ่ะทีนี้นะครับจะสังเกตอย่างหนึ่งเนาะว่าตรงเนี้ยนอกจาก save แล้วมันมีปุ่ม return ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ทำตัวนี้แถมไว้ให้นะครับ ก็คือว่าเราสามารถบอกได้นะครับว่าสมมตินงนุชคนเดิมเลยนะครับนงนุช บุตรดีนะครับ บุตรดี มีการเอาสินค้ามาคืนนะครับเอาพิมพ์ผิดบุตรดีต้องสระอุเนาะ เอาสินค้ามาคืนนะครับ เป็นรายการนี้นะครับจำนวน 2 ชิ้นแล้วก็พิมพ์ 2 เท่ากับนะครับ แล้วก็สแกนสินค้าเข้าไปเลย เนี่ยครับ มันก็จะบอกว่ามีการเอาสินค้าเนี่ยครับตัวขนมตดเนาะเอามาคืน 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็กด return วิธีการทำงานนะครับเหมือนกับตัวหน้าใบเบิกเลยเนาะก็คือจะมีอยู่ 2 อันนะครับ อันบนก็คือตัวเอกสารที่เราจะต้องเก็บไว้เนาะแล้วก็อันล่างก็คือตัวเอกสารที่เราจะต้อง ให้กับคนที่เขาคืนสินค้ากับผู้รับสินค้าเซ็นนะครับ ถ้าเป็นกรณีผู้จัดทำเอกสารกับคนรับสินค้าคือคนเดียวกันเนี่ยก็เซ็น2ที่เท่านั้นเองเนาะไม่มีอะไรยากนะครับ เสร็จแล้วพอเราพิมพ์เอกสารเสร็จนะครับ ตัวระบบก็จะทำการตัดสต็อกให้อัตโนมัตินะครับ โดยการที่มันจะมาตัดสต็อกตรงนี้นะครับ ในฝั่งของการตัดจ่ายเนาะ อย่างตอนแรกขนมตดนะมันมี 3 ชิ้นใช่ไหมแล้วก็เอามาคืน 2 ชิ้นก็เลยเหลือ 1 ชิ้นนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ สมมติว่ามีการเอาขนมตดมาคืนอีก 1 ชิ้นคนนี้ชื่อว่าพรเทพ นะครับ สมมุติชื่อพรเทพนะ เอาขนมตดมาคืน 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็สแกนไป 1 ชิ้น นะครับ แล้วเราก็กด return นะครับ เสร็จแล้วนะครับพิมพ์เอกสารนู่นนี่นั่นนะครับ ระบบก็จะทำการตัดสต็อกให้อัตโนมัติเนาะ แล้วเราก็กลับไปดูที่ Database ใช่ไหมครับ ยอดตัดจ่ายก็จะเป็น0ชิ้นแล้วเห็นไหมครับ0ชิ้นเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีตัดจ่าย1ชิ้นแล้วมันมาคือเอามีมาคืน1ชิ้นไงนะครับ ก็เลยจะกลายเป็น0ชิ้นนะครับ เหตุผลที่พี่ไม่เอามาลงในช่องรับเข้า เพราะช่องนี้จะไว้สำหรับการซื้อสินค้าเข้าเท่านั้นนะครับ ป้องกันความสับสนเนาะ หรือถ้าเราจะเพิ่มคอลัมน์ก็เดี๋ยวมันจะลายตา พี่ใช้วิธีนี้เลยแล้วกัน ดังนั้นนะครับ มันก็จะมีนิดนึงแล้วกันเนาะ สมมุติชื่อองอาจองอาจมาคืนอีก องอาจเอาขนมตดมาคืนอีกคนนึงนะครับ ก็ เขาก็ทำการเราก็ทำการสแกนนะครับ รับสินค้าเข้าไป 1 ชิ้นเนาะ แล้วก็กด return นะครับ แล้วเราก็มีการปริ้นเอกสารนู่นนี่นั่นนะครับ พอปริ้นเอกสารเสร็จ ระบบก็ทำการตัดสต็อกให้นะครับ จะสังเกตนะครับ พอเรามาที่หน้า database นะครับ จะสังเกตว่าการตัดจ่ายเป็นติดลบแน่เห็นไหมครับ ติดลบได้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะ มันก็จะแค่เอายอดยกมา 21 เนาะ จ่ายลบ1นะครับ เท่ากับว่าคงเหลือก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 21 นะครับ สุดท้ายแล้ว meaning ที่เราต้องการก็คือยอดยกมามี 20 เนาะ แล้วก็วันนี้มีการคืนมากกว่าการเบิกจ่ายนั่นเองนะทำให้ ยอดคงเหลือมันเพิ่มขึ้นมา 1 ชิ้นนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะครับ โอเค ก็ในส่วนของ ใบเบิกก็น่าจะประมาณนี้นะครับ การสแกนเข้าไปนะครับ ไม่ได้บอกอะไรเนาะ สมมติ อ้ำนะครับ อ้ำมาเบิกของเนาะ แล้วก็สแกนสินค้าเข้าไปฟึบ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับจะมีการบันทึกทั้งหมด ส่วนจะเป็นใบเบิกนะครับ จะเป็นใบเบิกหรือว่าเป็นใบคืนขึ้นอยู่กับที่เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ สีเขียวคือใบเบิก สีฟ้าเนี่ยครับคือใบคืนนะครับ เข้าใจอย่างนี้แล้วก็ไม่ยากเนาะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของ Sales History นะครับ จริงๆก็คือประวัติการเบิกจ่ายนั่นเองเนาะ พอเรากดเข้ามาแล้วปุ๊บ จะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าตรงนี้นะครับ มันจะมีเลขที่เอกสาร มันจะรันมาให้อัตโนมัติตั้งแต่เลขที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ เลขที่เอกสารตัวนี้มันรันให้อัตโนมัติเนาะ ซึ่งด้านหลังมันจะมีตัว I ห้อยอยู่เห็นไหมครับ ตัว I คือมาจากคำว่า issue นะครับ ก็คือเป็นการเบิกจ่ายเนาะ เลขที่เอกสารมันรันไปเรื่อยเนาะ แต่มันจะมีสถานะอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้า R R ก็คือการ return I คือการเบิกจ่ายที่เราทำไปเมื่อสักครู่ครับ น้องนุชที่เบิกไป 3 รายการเนาะจำนวน 6 ชิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้านี้มันจะมีราคาต้นทุนของสินค้าให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะดูว่าการเบิกจ่ายสินค้าในแต่ละวันนั้นนะครับ มีการเบิกจ่ายสินค้าไปจำนวนกี่บาทนะครับ แล้วก็มาคืนกี่บาท จะได้รู้ว่า volume ของสินค้าที่อยู่ในคลังนะครับ หรือถ้าเราเรียกรวมๆเรียกกันว่า OWC นะครับ เป็น inventory stock นะครับที่อยู่ในคลังสินค้าของเราเนี่ยมีมูลค่าอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ นะครับ ก็หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ หากสิ้นวันนะครับ เวลาออกจากโปรแกรมเนาะไม่อยากให้กาทิ้งเฉยๆนะครับ ให้มากดตรงนี้ครับ exit โปรแกรม นะครับพอเรากด exit โปรแกรมแล้วปุ๊บแล้วเราก็กดยืนยันนะครับตัวระบบนะครับจะทำการสรุปยอดเบิกจ่ายทั้งหมดประจำวันให้เนาะแล้วเนี่ยครับกระจายเป็นหน้าสีเทาๆแล้วค่อยมากาทิ้งตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเรากดเข้ามาดูใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวรอมันไฟล์มันเปิดสักครู่นะครับ อย่างที่บอกเนาะไฟล์นี้มันจะไม่มีเรื่องของกำไรเข้ามาเกี่ยวนะครับ มันสนใจแต่จำนวนเงินที่มีการเบิกจ่ายเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับหน้าแรกที่มันเปิดมาจะเป็นหน้านี้นะครับ ก็ ลองไปดูที่แดชบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีกราฟอยู่ 2 ตัวเนาะตัวแรกก็คือจะเป็นยอดการใช้จ่ายเบิกจ่ายทั้งปีนะครับ ว่าปีนี้มีการเบิกจ่ายไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่เนาะปีนี้ปี 2023 นะครับ แล้วก็ถ้าจะดูรายเดือนนะครับกราฟล่างจะเป็นการดูรายเดือนก็คือดูละเอียดขึ้นมาจากยอดรายปีนะครับ เท่านั้นเองเนาะมันจะมีการ accumulate ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวที่ผิดแผกไปนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็คือจะหน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับ อันนั้นเดี๋ยวไปดูตามคลิปใหญ่ได้เลยเนาะจริงๆเข้าใจไม่ยากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ หากขาดตกบกพร่องตรงไหนแล้วก็แจ้งมาได้เลยครับผม